นึกยามจะ
ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด
เดินทางกับเรื่องสามชาติอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมแม่คือแม่ชักโยกย้ายตามสเต็ปแล้วกันจ้าพี่จ๋า
เจ้าคมเครื่องมีเรื่องใดดูน้อยอกน้อยใจร้องไห้ฮือ เจ้าคงโดนหลอกเจ้าชายปลิ้นปลอกหลอกลือเจ้าไม่เจียมตนละถึงคนร่ำลือหรือเป็นแม่สื่อจึงต้องตอมใจเอาเอง เหตุตักเตือนมันแกล้งทำไม่ยังจดยังจำนามคำเมื่อชนาย เสือแล้วยังซื่ออีกทั้งยังดื้อเกินไปน่าเวทนาน้ำตาตกในเพราะทำใจใหญ่นั้นได้เจอเดียวมันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เจอกันไม่ทันไรดูฟังพิษฟังใจชักใหญ่ด่วนทีจดหมายเป็นหออ่านเขียนเวียนต่อไม่ตีไม่ซื้อไม่ชักมัวพลักแล้วสิรู้ตัวตอนนี้ดีแต่ น่าแปลกใจ เจ้าอ่อนไหวในบ้านยาเป็นหงลูกปูกาพระโทมาเนอร์จำไหนดาวหนุ่มพี่คง ด้วยหลินหลงป่าไว้ไว้แม่ซื้อแม่ชักทองประจับใจ รวมตัวเมื่อไหร่ได้แม่ซื้อ โอ้ยสุดยอดเยี่ยมไม่ใช่เอา ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับผมโอ้โหผ่านพ้นกันไปนะจ๊ะโอ้โหวันนี้คนหนาแน่นตากันเลยนะพี่นา
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหยุดรอบตรงนี้นะครับผมเพื่อเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยน
ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับผมจบไปอีกหนึ่งชุดสับในชุดนี้นะครับผมนะจัดกันยาวๆกันไปเลยครับผม นะครับหมดชุดหมดรอบก็ลงไปพักเหนื่อยกันเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยมาสไลด์กันใหม่นะครับผมเดี๋ยวให้ทางด้านของน้องๆนางรำได้พักเหนื่อยด้วย นะฮะก็สำหรับทางด้านของพี่น้องนักนักรำทุกท่านเลยนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ด้วยไม่ว่าเป็นทางด้านของเครื่องดื่มนะครับนะเราต้องกราบขอบคุณอย่างสูงเลย
เครื่องดื่ม
เนี่ยฝนตกปะวะ
นะ อ่า ถือว่านะฮะวันนี้สามคณะสามเวทีนะก็ ไม่รักนักรำมากันเต็มเวทีกันเลยนะครับผมเออนะหนาแน่นเลยนะครับนะแล้วก็กับพวกเราครับผมนะ
ยังหนาแน่นเหมือนเดิม